ซึ่งทริปนี้นะคะเราตั้งใจจะสร้างความฟินแบบสุดๆแบบน้ำตาแตกไปให้เลยนะคะ ให้กับโยมนะคะ แต่ตอนนี้น้ำตาจะแตกแล้วค่ะ มันจะร้องไห้ไม่ใช่ด้วยการเซอร์ไพรส์แล้วร้องไห้เพราะว่าเลือดออกหัวหนังหัวขาด เดี๋ยวเจอ
ไม่รู้ฟินไหมสรุป
ฟินมาก อร่อยมาก
ยังไม่ได้ยัง
มึง น่าดูลิฟต์นะ
ลิฟต์แบบลิฟต์บันไดเลื่อนอ่ะลิฟต์ elevator
ผัวมีแต่ว่าไงคะผัวก็ไม่ได้ของมึงอยู่ดีค่ะ
มันเหมือนอันนี้ไงเหมือนแคมเปญของ FINN MOBILE เขาพูดถึงเรื่องนี้เขาอยาก
เรื่องสมรสเท่าเทียม
ใช่
กระเป๋าว่า
ไม่ใช่ยังมีอีก
เขามีของไว้ให้ใส่ค่ะ
เออเขามีของมาให้ใส่เขาซื้อของมาให้ใส่
นี่อ่ะซื้อของมาให้ใส่มึงหยิบมาดูดิ กูเห็นมึงถ่ายรายการด้วยมือถือมาตลอดกูเลยซื้อกล้องถ่ายรายการ
ล็อกล็อก
วัสดีค่ะวัสดีค่ะล็อกล็อกนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะบินไปภูเก็ตนะคะ ฉลองทริปวันเกิดนะคะ ให้กับอีโอมนะคะ ชูก้าวัชชาซึ่งทริปนี้นะคะเราตั้งใจจะสร้างความฟินแบบสุดๆแบบน้ำตาแตกไปให้เลยนะคะ ให้กับอีโอมนะคะ แต่ตอนนี้น้ำตาจะแตกแล้วค่ะ น้ำตาจะแตกแล้วค่ะ เพราะว่าอะไรคะอีโอมค่ะอีโอมมาถึงตั้งแต่8โมงนิดๆนะคะ แต่เป็นเฮียอะไรไม่รู้ค่ะทำเฮียอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะชักช้าเอิงเอยเขาคิดว่าที่นี่เหมือนเชิดชัยทัวร์มั้งเดินขึ้นรถได้เลย เขามาเช็คอินตอนประมาณเคาน์เตอร์กำลังจะปิดโทรมาว่ามึงอยู่ไหน นี่ก็บอกว่าโอมอยู่ข้างในเครื่องกำลังจะออกแล้ว แล้วมึงอยู่ไหนโยมบอกว่าเคาน์เตอร์เช็คอินกูบอกฮะทำเหี้ยอะไรเคาน์เตอร์เช็คอินอ้าวก็มาเช็คอิน อีโอมอีเหี้ยมึงเช็คอินอะไรตอนนี้มึงเข้าใจไหมอีหนอกเครื่องมันกำลังจะออกแล้วอีเหี้ยเดี๋ยวเจอเลย กระชากหัวแรงๆก่อน มันจะร้องไห้ไม่ใช่ด้วยการเซอร์ไพรส์ละร้องไห้เพราะว่าเลือดออกหัวหนังหัวขาด เดี๋ยวเจอ โอมไปไหน เขารีบวิ่งเลยเขารีบวิ่ง เขารีบวิ่งเลยเขารีบวิ่งเลยอีดาเดี๋ยวมึงเจอ มูแต่ด่าอีโอมมูแต่ด่าอีโอมว่าอีดอกนั่งเราก็นั่งเอิงเอยไปเอิงเอยมา โดนเรียกไปนนคอสามชื่อสุดท้ายชอบมาก ไปเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ เราจะเริ่มทริปนี้ด้วยการ
หยุมหัวอีโอม
หยุมหัวมึงดึงหัวหน่อย เดี๋ยวไปกินอาหารนะคะซึ่ง
พี่เจนนี่แนะนำเป็นแบบร้านน้ำย้อย
เป็นเดี๋ยวพาไปร้านน้ำย้อยแล้วกันเนาะร้านดังแล้วก็
มิชลิน
มิชลินมิชใจ
จะพาอีโอมไปแดกยางค่ะ
ยางพาราเหรอ
ยางมิชลิน
เดี๋ยวรอนางฟ้า ตัวสุดท้ายนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
จังอ่ะ
โอเค ไป let's go go to น้ำย้อย
วันนี้ชุดเป็นไงยังไม่เห็นชุดเลยอ่ะ
ชุดก็คือวันนี้สีเขียวเนี่ย
อนาจารย์ปะอนาจารย์ปะ
ไม่อนาจารย์
ตำรวจจับปะตำรวจจับปะ เขาถามว่าเราต้องไปดูโชว์ไหม กูก็เลยบอกว่าเราไม่ต้องไปดูโชว์โชว์ต้องมาดูมึง
ศึกษาดูงาน
ดูโชว์นะ
ชุดมึงตะโกนก่อนนาง
ใช่ใช่นางโชว์มานั่งเรียงเลย แล้วตบมือให้มึง
ป้าน้ำย้อยน้ำใจ
มาจากทุกคน
มาจ้ะ
ไม่ได้เจอกันนานมาก
ไม่เจอกันนานมากไม่คิดถึงกันเลยเหรอ
คิดถึงมากที่สุด
คิดถึงแล้วทำไง
อ้าวแล้วกูล่ะคิดถึงเพื่อนสุดๆเลยวันนี้นะคะ
เจอแน่ มึงเจอเพื่อนอย่างพวกกูแน่ทริปนี้มึงเตรียมตัวเลย
ขอตัวอย่างหน่อยเจอเพื่อนยังไง
เจอเพื่อนเราต้องไงเพื่อน
ห้ามหยุ่มแลค่ะพีทไม่เห็นเหรอเนี่ย
แต่พอมีกล้องเขาก็ละครเหมือนกันนะ
เขาละคร
ถ่ายโยมเหรอโอ้โหไปดูเทปแรกค่ะ
ไม่มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วย
อ๋อเหรอ
ไม่เสียงโปรเจกต์ขึ้นอ่ะฟินที่สองก็คือฟินจนน้ำลายไหลนะกับอาหารใต้แบบอร่อยอร่อยร้านดังเธอน้ำย้อยปกติแบบคนแน่นมาก แต่วันนี้คือยังไง
ก็คนแน่นเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิม แต่คนแน่นสุดก็คือ
นี่เลย
เห็นมาละเห็นมาละ
มาดูผีเสื้อที่ห้องเรา
อ่ะไม่รู้ฟินไหมสรุป
ฟิน
ฟินมากอร่อยมาก
ยังไม่ได้ยัง เดี๋ยวพอกินเหล้าใช่ไหมพอเราเดินเดินเดินถนนคนเดินเสร็จแล้วก็มากินเหล้าพอกินเหล้าเสร็จปุ๊บ
อย่ามาม่าไม่ได้บอกกูนะ
กินเหล้ามึงบอกอย่าเมามากพอเสร็จแล้วปุ๊บเราจะกลับไปที่ห้องแล้วเราจะไปตั้งบิวโอเรื่องการชีวิตมัน
ดราม่า
ดราม่าเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะให้ของขวัญ
มึง น่าดูลิฟต์นะ
มึงทำอะไรโป
ลิฟต์แบบลิฟต์บันไดเลื่อนอ่ะลิฟต์ elevator
ไม่ใช่ลิฟต์แบบ RIP อ่ะ
Rest in peace
เรากำลังจะไปไหนคะ
เราไปฟินกันแบบเรื่อยๆเลยนะจ๊ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่พักแป๊บนึงเขาเมาอะไรกันนะ
ไม่รู้
นะเพาะกายนะเพาะกาย
โกบอกว่าในรูปพี่อมสวยมากโกอมบอกจริง
โอ้ยอีดอกสวยมากพี่อมคิดว่ากระเทยออกกำลังกายได้ไหม
ได้ค่ะโอคิดว่าทุกคนออกกำลังกายได้ ทุกคนควรจะภูมิใจใน body ของตัวเองนะคะ
I love you like a love song baby เฮ้ยชิวจังอ่ะ
ดูวิวอ่ะแล้วจะรู้ว่าทำไมถึงชิล
มาแต่เมื่อกี้ปิดม่าน
แล้วเมื่อกี้ปิดม่านทำไมอ่ะ ให้ดูวิวกัน โอ้ย นี่ มาดูอีกหนึ่งคนที่
อะไรวะพวกมัน อ๋อ
ชักช้ามาก
น่ารักที่สุด
ต้องมาแต่งหน้าตรงนี้
ไม่แต่งแล้วจ้า
พี่สาวประเภท6ไปแต่งหน้าตรงนู้นค่ะเมาหมอยกันวันนี้นะจ๊ะก่อนที่ความสนุกจะเกิดขึ้นในค่ำคืนมาจ้ามีเวลาว่างก่อนที่จะออกไปเที่ยวกันนะจ๊ะเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานมากอะไร
ทำอะไรอ่ะ
แต่งหน้าเพิ่ม
ของอะไรเยอะขนาดนี้
ก็แต่งไปด้วยสิ
ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้กูรักบอกมึงอ่ะ
มึงดูทีวีเยอะไปปะ
ทำไมอ่ะ
ประโยคพูดมึงอ่ะ
ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ตายไปจะเหลือสมบัติไว้ให้ใครอ่ะผัวก็ไม่มี
อีดอกแม่ก็ได้เหรอผัวมีค่ะ
อ๋อผัวมีเหรอ
ผัวมีแต่ว่าไงคะผัวก็ไม่ได้ของมึงอยู่ดีค่ะ
เพราะว่าใส่ไม่ได้จ้ะ
ใจได้ผัวแต่งหญิงเหมือนกันนี่
แรงมาก
ถ้ามึงมีผัว แล้วมึงตายอ่ะผัวก็ไม่ได้สมบัติมึงอยู่ดี
ทำไมผัวไม่ได้
ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เรายังไม่ได้สมรสเท่าเทียมสิทธิ์ในมรดกก็ต้องตกเป็นของเขาเรียกว่าอะไรนะบิดามารดาเหรอ
ของทายาทหรือบิดามารดา
ไม่ใช่
บุคคลตามกฎหมายแต่เนี่ยมันไม่เท่าเทียมมันก็เลยไม่ใช่บุคคลตามกฎหมาย
อ้าวแล้วกูอยากให้คอนโดกูตกเป็นของผัวกูอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มึงก็ต้องรับผัวมึงเป็น
บุตรบุญธรรม
ใช่รู้ไหมกูอ่ะจะกู้ซื้อคอนโดอ่ะ ก็กู้ไม่ได้นะถ้ากู้ร่วม
ของมึงอ่ะมันไม่ชัดภาพมันไม่ชัดเพราะว่ามึงเป็นแก๊งคนรวยกูที่สั่งสมกับผัวมาคือทำมาหากินมาด้วยกันอ่ะ
อ๋อ
นึกออกปะอันนี้ชัดเจน
ปีนี้กี่ปีแล้วเตี้ย
11
แล้ว
ปี
ผัวก็ไม่มีสิทธิ์เลยใช่ป่ะ
ไม่มีเลยแม้กระทั่งสร้างมาด้วยกันนะไม่ว่าแล้วทุกวันนี้กูเอาทุกอย่างเป็นชื่อกูใช่ไหม
เยี่ยเหมือนกัน
แต่ถ้าสุดท้ายถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผัวกูก็สูญเลยนะเดินออกจากบ้านตัวเปล่านะ
ชายหญิงอ่ะเขาได้ใบสมรสแล้วก็คือมันก็จะมีสิทธิ์ในไอ้นั้นใช่ไหมตามแต่ว่าอีดอกเราก็เธอ
แต่พวกเราจะได้อะไร
ใช่นี่ไงมันก็เลยเป็นข้อแตกต่างของพรบคู่ชีวิตกับความเท่าเทียม
มันเหมือนอันนี้ไงเหมือนแคมเปญของ FINN MOBILE วันนี้ของเรา
คือ
ในตัววิดีโอแคมเปญของ FINN MOBILE เขาพูดถึงเรื่องนี้เขาอยาก
เรื่องสมรสเท่าเทียม
ใช่
สมรสเพศเดียวกันก็เท่า
เทียมมากแม่
ยังไงนะคะ
ก็เท่ากันแบบเทียมๆแค่อีเวนต์อะเนาะ
แต่จริงๆอะเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในสังคมไทยที่แบบว่าคนเขาถกเถียงกันมานานแล้ว
แล้วก็คือชายหญิงอะมันไม่ได้เสียสิทธิ์เว้ยเราแค่อยากมีสิทธิ์ในสิทธิของเราเองอะเราอยากได้รับประโยชน์ในสิทธิของเราเองซึ่งอย่างที่มึงบอกว่าคือทำมาหากินด้วยกันอะสร้างชีวิตมาด้วยกัน11 ปีอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอใครตายไปอะคืออีกคนนึงอะไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์สินทุกอย่างมรดกทุกอย่างอะใน FINN MOBILE เขาจะมีพูดถึงสมรสเท่าเทียมด้วยใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้ว FINN MOBILE คือ FINN MOBILE ก็คือซิมมือถือที่ให้บริการออนไลน์ 100% อะไรอย่างเงี้ยพวกมึงคือเล่นเน็ตกันอยู่ตลอดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ตลอดเวลา
ข่าวสารโซเชียลจ้า
มึงจ่ายค่าเน็ตเท่าไหร่เดือนหนึ่งอะ
ก็เยอะอยู่นะ700-800นะ
กูประมาณ 1,500
ของกูอ่ะ 2,000
แต่แบบอีโอมแล้วกันที่ใช้เน็ตเยอะหีแต่เพราะว่าเพอร์เจอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราต้องอัพคลิปยั่วๆบด
งั้นกูแนะนำอีกฟินหนึ่งให้มึงแล้วกันเป็นคลิปนี้คือพวกกูพามึงมาฟินใช่ปะวันนี้เราก็เลยมีอีกหนึ่งฟินนั่นก็คือ FINN MOBILE นะคะซิมมือถือที่ให้บริการออนไลน์ 100% นะคะกับแพ็กเกจสุดคุ้มแพ็กเกจใหม่ล่าสุดแพ็กเกจ FINN Extreme นะคะที่ make sense สุดๆ เพราะว่าอะไรเขาให้ค่าเน็ตแบบ max speed เยอะแบบ 60 กิกเน็ตไม่อั้นมึงสลับใช้ได้แบบไม่จำกัดออนไลน์ได้ตลอด ด้วยเน็ตไม่อั้นที่เร็วกว่าเดิม 2 เท่านะ เร็วแบบ 20 เมกนะเจอจาก 10 เมกอะแล้วก็โทรฟรีดีมึงโทรฟรี
ไวเวอร์
ไหวมาก
ได้แบบทุกเครือข่าย
โทรได้ด้วย
ทุกเครือข่ายคือโทรฟรี 600 นาที ราคามึงเดือนละ 329 บาท
เวอร์มาก
ใช้ได้แบบยาวๆนะ ไม่จำกัดรอบบิลเลยราคานี้ก็คือตลอดไป ถูกกว่าแบบเติมเงิน
ถูกมาก
เดี๋ยวแป๊บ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 
ต้องเปลี่ยนมึงคือเฉลี่ยฮะ
ฮัลโหล จะขอเปลี่ยนเบอร์ค่ะยกเลิกแพ็คที่ใช้อยู่อ่ะ
เอ้ยเปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่ขั้นตอนเนี้ยไม่นานแต่ขั้นตอนการเลือกเลขมงคลมึงอ่ะนาน
อ่ะงั้นเดี๋ยว
ขั้นตอนเนี้ย FINN MOBILE เขาเปลี่ยนให้แป๊บเดียวหรอ
เธอไม่นานนี่มี
ฟินโมบายเขามีเบอร์มงคลให้มึงเลือกด้วยซึ่งมึงอย่างที่บอกที่เราแบบพูดถึงราคากันคือเฉลี่ยแค่แบบวันละ 11 บาทอะมึงแบบหาที่ไหนไม่ได้ได้เบอร์มงคลด้วยมึง
เลิศ
ไง
RE E โมมึงไม่ต้องโทรไปมึงไปตามสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยที่
โอเค
finmobile.io
.io
เปลี่ยนง่ายๆแบบไม่ต้องโทรด้วยหรอ
ใช่เขาจัดส่งให้ฟรีเลยใครลองแล้วไม่ชอบก็ยกเลิกได้เพราะว่าฟินโมบายเขาคุ้มเยอะง่าย
โอ้ลด
ไม่ผูกมัด
make sense มาก make
มีแค่ผัวเราเท่านั้นแหละที่ผูกมัดยกเว้นฟินโมบาย
ไม่มีแค่สับปะเหร่อเท่านั้นแหละค่ะที่ผูกมัดมึง
อีจัด อีโมตอนนี้เขามีโปรด้วยนะโปร7เดือน7นะคะแค่ใส่โค้ด7722รับส่วนลดทันที 17% นาน7รอบบินอะ
แป๊บนึง329ลดอีก 17%
17% แล้วลดไป7รอบบิน
เวอร์นะ
โปรโมชั่นนี้คือใช้ได้ทั้งเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายเบอร์เดิมที่สำคัญคือโค้ดนี้ใช้ได้ทุกแพ็กเกจนะเล็งแพ็กเกจไหนเอาไว้ก็คือรีบใช้โค้ดเลยโอกาสมาแล้วแพ็คไหนก็คุ้มจ้าใช้โค้ดนี้กับแพ็คที่แนะนำก็คือแพ็ค FINN EXTREME จะลดเหลือแค่เดือนละ274 บาทโปรโมชั่นนี้มีถึง 10 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะจ้ารีบเลยใครอยากรู้โปรโมชั่นดีๆนะคะติดตามกันได้เลยนะที่ LINE แอดนะจ๊ะ @finmobileth นะคะไป
ไปไหนจะไปไหนสรุป
วันนี้จะไปกินข้าวเพราะว่าวันนี้ my birthday
เจอเลยจ้าความฟินยังไม่หมดแค่นี้จ้าเดี๋ยวมึงร้องไห้แน่
เจ้าเวอร์
จริงเหรอจะมีจริงปะเนี่ย
ใช่เจ้าเวอร์
ไม่เอาไม่เล่น
มึงโดนตีไงคะ
กูหาชุดก่อน เราจะออกไปเที่ยวให้มันยังไง
ให้มันขยี้ให้มัน ให้มันขยี้จุดขยี้ใจขยี้ใดเพราะว่าเราใส่สีเขียวจ้ะ
ยังไง สีเขียวเหนียวอะไรนะวันนี้
เหนียวเลยนะเหนียวเลยนะเหนียวคู่จ้ะ แต่ว่า
ผู้หญิงนี่หรอ
ไม่แต่ว่า
ไม่เอาความเองนะ
เฮ้ย ไม่ได้เหรอ
ได้แน่เอางี้ถามว่า มีโอกาสฟินกี่เปอร์เซ็นต์
นี่เหรอ ศูนย์
เอาเคยเห็นตอนเมายัง
เธอจำ
ถุงบ้าถุงบ้าพวกยากพวกยากพวกยาก
กลับไปเจอกันที่ห้องดีกว่า
นี่พูดเลยว่าฟินวันเนี้ยฟินยิ่งกับฟินอ่ะดูชุดเขียวฟินยิ่งกับฟิน
ฟินอะไรฟินอะไร
ฟินาเล่อิจิบังคาวาอี้
ฟินโมบายฟินโมบาย
ฟินโมบายอิจิบังคาวาอี้เห็นแบบว่าโอมอะสภาพภายนอกเนาะร่างกายอาจจะแตกต่างจากที่เคยเห็นกันเนาะแบบล็อกเทปแก่งกระจาน
อ่า
คือเราจะ
แป๊บนึงนะ ตอนนั้นมึงก็ proud ใน body มึงเหมือนกัน
เรา proud ใน body ของเราเว้ยถ้าเรารู้สึกว่าเราอะอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
เคยมีคนแบบเคยมีคนว่าปะในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราแบบ
เยอะโก
อย่างเช่นที่โดนว่า
มีตัวอย่างมา
โดนว่าอะไร
พี่โอมเคยแบบเคยมีคนบอกว่ามาแบบมาพูดด้วยว่าแบบว่าอุ๊ยเป็นกล้ามเลยคือคนอะ stereotype แบบความเป็นแบบ transgender ว่าแบบว่าละมุนแบบ soft นีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่คือพี่โอมอะออกกำลังกายพี่โอมมีกล้ามมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือ การแบบมีกล้ามอย่างเงี้ยมันคือการกล้ามเนื้อมันคือเอาไว้เผาผลาญเข้าใจปะโกคือ คนเราแม่งจะไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้เลยถ้าสมมติไม่ได้แบบว่าเข้ามาในโลกของการ work
กล้ามเนื้อเอาไว้เผาผลาญ
ถูกต้อง
แล้วเค้กเอาไว้ทำอะไร
เค้กเอาไว้กิน
ถูกต้อง
ไม่ใช่จ้ะ Day to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday
อ๋อแต่เค้กไม่มีเค้กคือมึงเอาออกมาใช่ไหม
Birthday to you
ขอบคุณมาก
โอ้ยจริงๆต้องปักเลข5กับเลข3สลับกันบ้าง อธิษฐานว่าอยากได้อะไรอ่ะก็อธิษฐานเลยนะเช่นอยากได้ตุ๊กตาหน้ามือ
นี่ของเตี้ยนะ
อันนี้
ของเตี้ยก่อน
ตอนแรกอะใจที่สั่งคืออยากให้มันเป็นเอาเป็นจิงเกอร์แปะไม้อะแต่มันใหญ่ไป
ต่อเลยต่อเลย
นี่ของพี่โม
อันนี้ของพี่โมอันนี้จะเป็นอะไรโมเตลูหรือเปล่า ทำไมมันอุ๊ยทำไมดูแพงอ่ะ
กินได้กินเลยแม่
เงือได้ออกกำลังกายนับแคลอรี่ได้ไง
ชิ้นที่สองเป็น Apple Watch ค่ะ
ของกูกับโกต้องแกะพร้อมกัน
The best วันเกิด ever
ก็ finale มันต้องไว้ท้ายสุดปะ
ดีใจอ่ะ
กระเป๋า
แต่ดีนะ
กระเป๋าว่า
ไม่ใช่ยังมีอีก
เขามีของไว้ให้ใส่ค่ะ
เขามีของมาให้ใส่เขาซื้อของมาให้ใส่
นี่อ่ะซื้อของมาให้ใส่มึงหยิบมาดูดิ กูเห็นมึงถ่ายรายการด้วยมือถือมาตลอดกูเลยซื้อกล้องถ่ายรายการ
ยังไม่จบยังไม่จบเรามีกล้องแล้วเราก็ต้องมี wireless
โก้เลยซื้อ wireless ให้
แล้วก็ SD card ข้างในเป็นแก้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่วันนี้โอได้รู้สึกคือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามอะต่อเมื่อเรามีเพื่อนที่ support เรา ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ใช่ต้นทุนหรืออาจจะไม่ใช่ของนอกกายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า support ด้วย support ในตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ ที่สุดแห่งความฟินค่ะ ขอปรบมือให้กับ FINN MOBILE ค่ะ
ไม่ตบให้กูเหรอ
ก็เอาเป็นว่าพวกเราอ่ะให้พลังงานดีๆ ให้การเพื่อให้พลังงานดีๆเนี้ยมันถูกส่งต่อผ่านสื่อมีเดียหรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่เด็กก็อยากให้ทุกคนได้รับไปฟินไปด้วยกันนะคะ
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะหวังว่า ทุกคนจะฟินกันเนาะใครก็อยากทำอะไรให้ใครฟินนะคะ ก็ลองดูเนาะอยากให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะ ขอบคุณนะคะนี่ขอบคุณ FINN MOBILE อย่างมากขอบคุณอย่างแรกนะคะ เย้ตบมือ ตบมือให้ใคร
ปรบมือให้ FINN MOBILE จ้ะวันนี้สีเขียวเหนียวซับกับ FINN MOBILE เท่านั้นจ้ะ
เย้ ไปแล้วสวัสดีค่ะ มาหามาเจอคนที่พร้อมจะเข้าใจ ไม่ว่าเลวร้ายสักเพียงไหน ยังไง ไม่รู้ว่าฉันได้ผิดพลั้งไป ยินยอมพร้อมให้อภัย
โก้หน้าใหญ่หน่อยมาก
ไม่มีใคร
ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครรักฉันเท่าเพื่อนอย่างเธอ
ขอบคุณมากนะคะ
ล็อกล็อก